สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่ในการ
คันสุดขั้วค่ะ
นะฮะ เราก็มึนเนี้ยมันมีมันมีหลองรายการนะ
เออ ใช่
อ่าทีนี้คันสุดขั้วของอาทิตย์นี้เราอยู่กับกลุ่มของ
ค่ะ แบ็คเรดค่ะ
เป็นกลุ่มของคนที่ขับรถสีดำใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อืม
ปกติขับรถสีอะไร
สีดำอ่ะ
อยู่แก๊งนี้ไหม
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่กะว่าจะเข้าไปแล้ว เพราะว่าแก๊งนี้เขารู้สึกว่าเตรียมความพร้อมมาอย่างดีมากเลยอ่ะคุณแฮกค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจอพริตตี้สาวสวยหรือว่าอุปกรณ์อาหารการกินต่างๆ มากมายเลยทีเดียว
คือมีทุกอย่างจริงๆ
ใช่
มีทุกอย่างที่ที่เขาคิดว่าเพื่อความสนุกของตัวเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็มีรถต่างๆ มากมายเลยมาโชว์ให้เราได้ดูในรายการอีกหลายคันเลยค่ะ
ครับนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้บรรยากาศสนุกสนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าเขาจัดกิจกรรมมาเยอะแยะนะแล้วก็มีเกมมีของแจกมากมายนะครับไปดูกัน
ค่ะ ใช่แล้วอ่า ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the look in your eye. Well, lay back and relax.
อ่าอยู่กับช่วง Speed Club Meeting นะครับวันนี้เราอยู่กับแก๊งของ Black Red นะฮะ
ค่ะ แบ็คเรดนั่นเองค่ะ
วันนี้มาครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม
โอ้โห
Speed Club Meeting นะฮะ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสครบรอบสองปีนะครับวันนี้อยู่กับแอดมินสาวสวยสวัสดีครับ
สองปี สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ออย ชื่อพี่แตงโมนะคะ
ปัจจุบัน Black Red มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ครับออยครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณ
ในเพจ
อ๋อ
อืมกิจกรรมส่วนใหญ่ของคลับเป็นอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็มี meeting
เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูถามเลยกูถามได้ผิดวะ
พบปะกันบ่อยๆงาน
อ๋อ
แล้วแต่ฝั่ง
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ทำไมต้องแล้วแต่ฝั่งด้วยอะคะ
ฝั่งสมาชิกด้านนี้ก็จะจะเยอะ
อ๋อ
อ่ารามอินทรา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ไม่แบ่งค่ะแต่ว่า แบบ meeting ก็จะเยอะ
อ๋อ
อ๋อจะเยอะเป็นพิเศษ
กินเหล้า
อ๋อกินเหล้าจุดหลักนี่คือมากินเหล้าโอ้
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็น หลักๆคือมามาดื่มโอเคครับมึง
อบอุ่นเนาะอบอุ่นมาก
มึงออกไปนะฮะกลับรถปุ๊บมึงจะเจอด่านนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่าจากงานกูนะฮะ
ใช่
นอกจากกิจกรรม meeting นะฮะเรามีกิจกรรมอย่างอื่นไหมครับ
ค่ะ
ก็มีไปทำบุญค่ะล่าสุดก็ไปทำบุญที่โคราช
ค่ะ อ
ครับเดี๋ยวนะคืรับไอตอนเราถ่ายนะครับข้างหลังมันไปหมดแล้วฮะมันลากพิตตี้ไปถ่ายงานข้างหลังแล้ว
ม
อ่ะในโอกาสครบรอบสองปีครับสองปีของ
ค่ะ
Black Red วันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าวันนี้ก็เราจะมีเกมให้สมาชิกเล่นมีแจกของรางวัลจากสปอนเซอร์
มากมาย
เกมอะไรบ้างคะวันนี้
มีเกมที่จอดรถวัดดวง
ค่ะ
เออ
เป่าลูกโป่ง
อื
อ่า
ม
จับรางวัลอีกเยอะค่ะ
ค่ะโอ้โห
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูนอกจากรถที่น่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกิจกรรมจาก Black Red วันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
รู้สึกว่าของรางวัลเพียบนะครับเป็นอีกหนึ่งคลับที่น่าสนับสนุนมากเพราะว่าเวลาจัดงานทีมาเต็มทุกทีนะครับตั้งแต่เสบียงนะครับอุปกรณ์เสริมเสบียงนี่ไม่ได้ขาดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ หนูนึกว่ามีแคมปิ้งนะข้างหลังอะถ้าย่างบาร์บีคิวหน่อยนี่ใช่เลยอะ
เออมี สักพักนี่สั่งส้มตำนั่งกินแล้วนะข้างหลัง
เออ โอ้โหอืมกาวมาอยู่
อ๋อก็เอามาอยู่ด้วย อ๋อข้างหลังข้างหลังไม่อยู่ให้เราแล้วนะฮะไปแล้ว
เกรงใจ
ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อนะครับช่วงหน้าครับ
ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับกลุ่ม Black Red นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรคะแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อชื่อ S ครับ
พี่ S มีฉายาอะไรในกลุ่มบ้างไหมคะ
S Black Lane เนี่ยครับ
S Black Red นี่
อ๋อ มาดีกับกลุ่มมากรถรถเน้นแนวหล่อนะข้างนอก
ค่ะ ใช่น่ารักมาก ค่ะ
ครับ
นะครับทำอะไรทำอะไรไปแล้วไหมครับสำหรับข้างนอก
ข้างนอกก็ ติดถุงลมไฮดรอลิกอะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็แค่ภายนอก
แค่ภายนอก
อ๋อแต่ง
ครับ
เน้นหล่อว่างั้น
ครับ
แหมแล้วขับแล้วดูหล่อไหม
ไม่หรอก
ก็ขับขับก็ดูไอดีคนมอง
โอ
นี้่เน้นดูหล่อ
เขาบอกเขาบอกว่ารถหล่อมันจะทำให้คนหล่อขึ้นมาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้เรื่องจริงค่ะอ่ะ
ใช่ไหม นะเครื่องทำเลยไหมฮะ ยังไม่ได้ทำเลยยังเดิมๆอยู่
ครับ
ทำเฉพาะภายนอกอย่างเดียว
ครับ
อันนี้เน้นตกแต่งภายนอกนะคะอืมสวยคันนี้ใช้มานานหรือยังคะ
ครับ ก็หลายเดือนครับเพิ่งซื้อ
หลายเดือนแล้วอืม
เพิ่งเปลี่ยน มันยังเป็นป้ายแดงอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
อ่าอยู่แบ็คเลนมากี่ปีแล้วครับพี่
อ่ะ
ปีกว่า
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 ครับ
เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
เยี่ยม เขาเป็นคนพูดน้อยมากนะ
เยี่ยม อ่าใช่ค่ะประทับใจอะไรมากที่สุดคะในกลุ่ม
ก็ มิตรภาพครับสามัคคี
ครับ
อ๋อ
เบียร์เยอะดี
โอ๊ย
แค่นี้นะ
น่ารักอ่ะอ่ะ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าแก๊งนี้นี่คงต้องคุยกับสปอนเซอร์ผมนะไปคุยกับสิงห์ไป
ใช่
รู้สึกหยิบมาแต่ละลังนี่ไม่ไม่พ้นอ่ะไม่พ้นลีโอก็สิงห์อ่ะมีแค่เนี้ย
ครับ
นะนี่คือแบบมามาเพราะเรื่องอาหารการกินที่ดีอุดมสมบูรณ์อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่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 
อ๋อโอเค
มาด้วยใจ
มาเจอเพื่อนๆครับ
อ๋อมาเจอเพื่อนๆมาเจอ
อ๋อ
ครับ
เพื่อนๆมาด้วยใจนะคะ
ครับผม
บรรยากาศดี
ดีครับบรรยากาศดีครับจัดก่อน
อืม จัดว่าโอเค นะขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณค
ครับ
ครับขอบคุณครับ
่ะ
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the look in your eye. Well, lay back and relax while I put away the dishes. Then you and me can rock about.